ครับชาวราศีพิจิกทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมหรือ เราจะมาดูดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ เมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคม สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีพิจิกนั้น ก็มีอยู่หลายอย่างหลายสิ่ง ถ้าหากว่าท่านใดมีลูกหลานช่วงนี้ก็ให้มันคอยดูแลเขาบ้าง อย่าปล่อยให้เขาห่างหูห่างตาเรา เขาอาจจะเดินทางผิด ให้เรานั่นมันดูแลเขาบ้าง บางท่านที่ทำงาน ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็ให้มันดูแลและ อย่าทิ้งงานเขาเป็นอันขาดมิฉะนั้น งานที่ทำนั้นจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ท่านที่มีลูกน้องก็อย่าไว้ใจให้มากนัก วันนี้เราก็ได้จัดทำคลิปออกมาเพื่อให้ชาวราศีพิจิกนั้น ท่านได้มีความรู้และก็คอยระมัดระวัง ในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ สำหรับสิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่สิ่งแรกนั้นก็คือให้ท่านระวังในด้านของทรัพย์สินและ สิ่งของที่มีค่าอาจจะมีการสูญหายได้ในช่วงนี้ ถ้าท่านทำงานอยู่ร่วมกันหลายๆคน ก็ขอให้ท่านระวังอาจจะมีการสูญหายได้ ไม่ว่าเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นของใช้ที่ใช้ร่วมกันอาจจะมีมือดีหยิบเอาไปก็ได้ให้ท่านระวัง สำหรับท่านที่ทำงานร่วมกันหลายๆคนในเรื่องรถลาก็เหมือนกันถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะไปไหนมาไหน ถ้าหากว่าจอดรถจอดราก็ให้ทำการตรวจดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะออกจากรถไปชาวราศีเมพิจิกนั้นในช่วงนี้ ท่านจงระวังให้ดีถ้าหากว่าท่านเดินทาง หรือว่าไปจ่ายของก็ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านเดินทางเปลี่ยวๆให้ระวังอาจจะมีคนร้ายมาตีชิงวิ่งราวมาแย่งกระเป๋าสตางค์ หรือมาโจรกรรมจี้โทรศัพท์ของเราก็เป็นได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังกันไว้ ถ้าท่านใด เป็นช่างก่อสร้างก็ขอให้ท่านระวัง ในด้านของเครื่องมือ ของใช้ของสอยที่มีราคาสูงอาจจะสูญหายได้ในช่วงนี้ท่านอย่าได้ไว้ใจใครเป็นเด็ดขาด บางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ให้ระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวัง เราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนเรา บางทีบางครั้งเราก็ต้องพยายามหลบให้ได้เพราะฉะนั้น ให้ท่านระมัดระวังจะเป็นการดีบางท่านไปทำงานหรือว่าไปกินเลี้ยงในช่วงนี้ให้ระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่ใกล้ตัวท่าน โดยเฉพาะพวกวัยรุ่นบางท่านนั้นก็ถึงกับเลือดตกยางออกก็เป็นได้ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังเป็นการ ที่เรียกว่าระวังอย่างมาก การที่ท่านใช้เครื่องมือเกี่ยวกับเครื่องมือไฟฟ้าก็ให้ตรวจดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะนำเอาของมาใช้มิฉะนั้นท่านอาจจะ มีการที่เรียกว่าถูก ไฟฟ้าลัดวงจร จะทำให้เกิดเหตุเสียหายขึ้นได้กับทรัพย์สินหรือตัวของท่านได้ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้สิ่งที่ท่าน สิ่งที่ท่านต้องระวังนั้นก็คือคนใกล้ตัว คนใกล้ตัวเราบางท่านนั้นหรือบางคนจะพูดจาที่เรียกไว้ใจไม่ได้ปากอีกอย่างใจก็อีกอย่างหนึ่ง รวมถึงคนที่ เรารักบางคู่ก็พูดจากระทบกระทั่ง ใส่ร้ายป้ายสีเรา บางท่านก็ตีตัวออกห่างจากเรา ก็มีสิ่งนี้ สิ่งที่กล่าวมานี้นั้นเป็นสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องคอยระมัดระวังเพราะสิ่ง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมเกิดขึ้นมาได้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ว่าดวงชะตาของท่าน ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูในสิ่งที่ดีกันบ้าง สิ่งที่ดีๆของชาวราศีพิจิกก็มี ก็มีอยู่มากมายตามที่เราจะกล่าว เป็นบางช่วงบางตอน ช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น เจ้าที่เจ้าทางก็ได้เปิดดวงชะตาของท่าน ให้โปร่งใสให้มีโชคมีลาภ กันอีกต่างหาก พอเข้าสู่เดือน พฤษภาคมก็จะเปลี่ยนจากสิ่งที่เลวร้าย ให้หันมาพบเจอกับสิ่งที่ดีๆชีวิตของคนเรานั้นก็ไม่แน่นอน ย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนกับสายน้ำในคงคาหรือว่าในลำคลองจะมีการไหลขึ้นไหลลงดวงชะตาของ คนเราชาวราศีพิจิกก็เช่นเดียวกัน ช่วงนี้ในเรื่องของความรัก ใครที่ยังไม่เคยพบรัก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือไม่ว่าจะเป็นชายรักแรกพบ ก็จะมีความสุขที่ดีท่านจะเจอ การหลังสงกรานต์จะเป็นรักที่แท้และ ท่านจะลืมมันได้ยากสำหรับรักครั้งแรกในช่วงนี้ ต่อไป ท่านจะได้อยู่ร่วมกันโดย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นำพาให้ท่านนั้นได้แต่งงานกันอีกต่างหากและได้อยู่ครองเรือน กันตลอดไป เรามาดูในด้านของการเงินการงาน การเงินการงานภายในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินนั้นจะมีรายรับเข้ามาหาหลายทางท่านก็จะได้มาจากโชคลาภก็มีบางท่านนั้น เคยไปประมูลอะไรไว้ก็จะได้ในช่วงนี้บางท่านนั้นเคยไปติดต่อในเรื่องของ การงานการเงิน ก็จะมีความสำเร็จ ถ้าหากว่าท่านติดต่ออะไรไว้ ภายในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้นั้นท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านปรารถนาบางท่านก็อยากจะไปทำงานต่างประเทศก็มี บางท่านก็จะได้ไป บางท่านนั้นอยากจะได้งานใหม่ๆแทนงานเก่าๆ ท่านอาจจะได้ดังที่ใจท่านนึกเหมือนกันในช่วงนี้บางท่าน ก็เรียนรู้หรือว่าเรียนหาประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงานของตัวของเรานั้นท่านก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี งานบางชิ้นงานบางอย่างนั้น จะมีความยากหรือลำบากแต่ท่านก็ทำมันได้ ด้วยประสบการณ์ที่ท่านเคยมีแต่ท่านก็มีความมานะที่มุ่งมั่น ยึดหลักการที่เรียกว่าเป็นคนขยันขันแข็ง ไม่เคยย่อท้อกับงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่างานเบา ท่านยินดีทำได้หมด ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของท่านท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งได้สตังค์มากเท่านั้น สำหรับในด้านสุขภาพของท่าน ในช่วงนี้ร่างกายของชาวราศีพิจิกนั้นก็ถือว่ายังแข็งแรงดียังมีจิตใจที่ดี และยังมีจิตใจที่งดงาม เป็นคนที่เรียกว่าคบง่ายไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครทั้งนั้น มีนิสัยชอบ ช่วยเหลือสังคมอีกต่างหากถ้าหากว่าใครเดือดร้อนหรือว่า ขาดดุลยทรัพย์หรือว่าขาดเงินถ้าหากว่าจะมาขอหยิบขอยืมท่านก็ยินดีเต็มใจช่วยเหลือในสังคมถ้าใครเดือดร้อนไม่ว่า ใน ช่วงไหนท่านก็ช่วยเหลือหมด ชาวราศีพิจิกนั้นท่านช่วยทันที แต่ก็ ยังมีอีกหลายท่านที่เรียกว่าช่วยไปแล้วก็ไม่เห็นบุญคุณของชาวราศีพิจิกก็มีช่วยไปแล้วพอได้ดิบได้ดีบางท่านก็ลืมเขาก็มีแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็คิดว่า ทำบุญไปในช่วงนั้น ในด้านสุขภาพท่านก็ต้องไปตรวจดูบ้างในช่วงนี้ บางท่านที่มีโรคติดประจำตัวเช่นความดันไขมันเบาหวาน วันนี้ก็เรียกว่าเป็นโรคประจำตัวของท่าน การดำรงชีวิตของชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านตลอด รวมถึงในด้านของความรัก ในด้านความรักของท่านนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในด้านการงานก็ถือว่าดีในด้านโชคลาภก็จะมีบ้างในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นจงหมั่นทำบุญทำทานสร้าง บุญสร้างกุศลไว้เพื่อเป็น แนวทางในสิ่งที่ดีและจะเกื้อกูลให้ ดวงชะตาของท่านนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านรับฟังคลิปของเรามาจนจบในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคน แล้วเราจะได้มาพบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีครับ